อ่ะตอนนี้อัญญากี่ขวบละ
4 ขวบ
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ เขียนเลยเลขหนึ่ง เอาเลขอะไรละโอ้เลขอะไรคะ
เลข5ค่ะ
โอเคไหน เลขห้าสวยมากอ่ะเลขหนึ่ง โอเค เลขสอง
ที่ซ้ายยังไง
เหมือนตัวแซดไง
ทดสอบ
อืม
โอ้อย่างนี้นะ
อืม เฮ้ย
อันนกบิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่นกบินก็ไม่ใช่ท่านี้อันเลขสองเออนั่นแหละเอาเลขสองเขียนใหม่ดีๆสวยๆ ใช่ ใช่อ่ะละถ้าเลขสาม
ใช่ยังไง
ถ้านกบินไง ถูกต้องเอาเลขสี่
ไม่ใช่ไง
เอาเลขสี่ไขว่ห้างไง
นี่ โอ้
ใช่ ถูกต้อง เลขห้าไปแล้วเลขหก
เลข6
กลมๆ อ่าขีดขึ้นไปข้างบน เก่งมากอ่ะเลขเจ็ด
เลข7
เลขเจ็ดคล้ายๆเลขหนึ่งไงลูก
ขาเลข1
ใช่
มันทางนี้แล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหม
เอ้ยเลขเจ็ดขีดตรงๆไงลูกเลขเจ็ดอ่ะ ขีดตรงๆอ่ะใช่แล้วก็ทำปากขีดตรงๆไปเออทำปากคล้ายๆเลขหนึ่งแต่ยาวๆหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ไปทางนู้นขีดไปทางนู้น ใช่อย่างนั้นแหละ ถูกต้องนะเห็นยาวๆโอเค เลขแปดอ่ะเลขแปดค่ะ
เลขใจอย่างไง
เลขแปดเลขแปดก็ศูนย์ต่อกันไง
ข้างล่าง
ใช่ ถูกต้องโอ้ยเก่งเนาะเก่ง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 อ่ะเลขเก้า
ได้ยังไง
เลขเอ้าเลขเก้าก็เขียนเหมือนเลขหกไงแต่กลับหัวไง
จับหัว
อืม
คือ
เออขีดลงข้างล่างอย่างเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ขีดยาวๆหน่อยขามันอะขีดขามันยาวๆลูก อุ้ย <laughs> มันก็เหมือนกลับหัวเลยนี่เลขเก้ามันต้องขีดขาตรงนี้นี่ขีดมาตรงนี้เห็นไหม ปุ๊บ ค่อยงอเอาใหม่สิ อ่า ขีดขามันเห็นไหมค่อยงอขีดขายาวค่อยงออ่ะเลขเก้าใหม่ดู เลข 9อ่ะขีดขามันลงยาวๆเขียนต่ำจังแล้ว ขีดตรงๆก่อน โอ้ไม่สวยขีดขาตรงๆก่อนสิลูกขีดเอาเลข9นี่เลข9ดูนะ เลข9เห็นไหมกลมๆแล้วก็ขีดตรงก่อนเห็นไหม ค่อยงออย่างนี้อ่ะ เลข9อ่ะขีดตรงลงขีดลงมาตรงๆ ขีดตรงๆก่อนค่ะขีดขามันตรงๆงอถูกต้องเก่งมาก เก่งจังเลยโอ้ ทำไมโอ้เก่ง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 ไหมเพื่อนเพื่อนเก่งไหมถามสิ อันนี้อัญญาประมาณเท่าไหร่นะ3 ขวบ แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะเขียนเร็วได้กว่าอัญญาเนาะอันนี้อัญญายังไม่ได้ไปโรงเรียนนะโควิด คุณแม่ก็เลยสอนเองที่บ้าน ถูกไหมแต่ว่าจำเลขก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ต้องมีตัวเปรียบเทียบแบบเลข3นกบิน
น่ากลัวอย่างนี้แล้วนะอันนี้ก็นับเลข
ใช่ไหม
แต่ว่านับก็เล่นไปนับก็จำเลขได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อเล่นเกมเราเล่นเกมแบบไหน
เล่นเกมแบบจะกดไม่ได้ค่ะแต่ว่าต้องเลื่อนไปอย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหมเล่นเกมต้องนับจุดก่อนใช่ไหม
ใช่ต้อง
นับจุดกี่จุดแล้วถึงจะได้ตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช่นี่ค่ะ
ใช่ไหม
ถึงได้ตรงนี้
ใช่ไหม
ก็ไปเล่นได้
ใช่ไหมใช่ถ้าเขียนเลขได้
ถ้าใครไปเล่นได้ ก็ต้องเขียนเลข
ใช่ไหม
ใช่
ต้องเขียนเลขก่อนถึงจะเล่นได้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเก่งมากอ่ะบอกเพื่อนๆให้ขยันเขียนเลขหน่อยสิ
ถ้าใครอยากเขียนเลขหน่อยนะ
<laughs> วันนี้อัญญาพักก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายก่อนแล้ว
พรุ่งนี้เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปเจอหาเพื่อนใหม่นะก็จะเขียนหนังสือ โชว์เพื่อนอีกแป๊บนึงนิดเดียวนะ
ค่ะค่ะบ๊ายบาย